กราบนิมนต์คณะสงฆ์จังหวัดตากและจังหวัดใกล้เคียงร่วมรับฟังการสัมมนา จัดโดยสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาสาขาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 สถานที่จัดสัมมนารอบเช้าที่วัดศรีมณีวัน บ้านแม่จะเรา ตำบลแม่จะเรา อำเภอระมาด เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา มีเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูปร่วมรับฟังด้วย รอบบ่ายที่วัดศรีตลาราม ตำบลระแหง อำเภอเมืองตาก เวลา 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หัวข้อในการสัมมนาครั้งนี้ 1. พระพุทธศาสนากับพระมหากษัตริย์ 2. พระพุทธศาสนากับสังคมไทย 3. พระพุทธศาสนากับความมั่นคงของชาติ 3. ภัยพระพุทธศาสนา 4. วิธีป้องกันและแก้ไข ขอกราบนิมนต์ทุกรูป ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ